เหยื่อตัวแรกเป็นลูกปลาหมอนะครับ กัดครับ
มาครับตัวแรกมาเร็วมากครับหย่อนไปทีที่3นะครับกัดเลย
กัดครับ
ครับก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็พบผมนะครับเอพริลฟิชชิ่งครับ จะพามาหยกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับผม ก็รู้สึกว่าอากาศหนาวเริ่มจะถดถอยไปแล้วนะครับ วันนี้ฟ้าโปร่งมากนะครับ ไม่มีเมฆเลยนะครับแล้วก็ลม ยังแรงอยู่ โอเคก็เดี๋ยววันนี้มาตามต่อนะครับ EP ที่แล้วนะครับลมมันแรงมากก็เลยไม่ได้เดินต่อนะครับผมว่าหย่อนไม่ได้ พอผมจะหย่อนเนี่ยลมมันก็พัดเหยื่อโค้งโค้งไปนะครับ ก็เลยคลิปที่แล้วใช้ไปแค่2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลองมาเดินดูครับว่าจะ3 ชั่วโมงจะไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าลมค่อนข้างแรง โอเคครับผมเหยื่อตัวแรกเป็นลูกปลาหมอนะครับ เหยื่อเหลือน้อยแล้วครับ อาจจะรอดได้อีก วันสองวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มปักท่อไปแทนแล้วกัน คราวที่ล่อแค่ตรงนี้นะครับไปถึงตรงนั้นนะครับ อย่างนี้จะไล่ขึ้นไป ดูก่อนครับลมมัน เริ่มจัดนะครับ ทีแรกมาก็ว่าลมมันไม่แรงไปไปมาก็แรงเหมือนเดิมครับ เอาหน้าท่อนี่ก่อนเลย สายเอ็นนะครับใช้ยาวแค่ประมาณ3 เมตร ครึ่งนะครับประมาณ3 เมตรครึ่ง คันยาว4 เมตรครึ่งนะครับ โอ้ลมใช้ได้เลย
วันนี้แดดร้อนมากนะครับ <laughs> รอบนี้น้ำไม่ใสเท่าไหร่ครับ รอบที่แล้วน้ำใสมาก กัดครับ ตัวไซส์นี้อีกแล้วครับ โอ้จะอ้วนนะครับถึงจะตัวเล็กแต่อ้วน เขาแก้มนะครับ <laughs> อ้วนครับ สวยๆครับ
มาครับตัวแรกมาเร็วมากครับหย่อนไปทีที่3นะครับกัดเลย เดี๋ยวตามต่อครับผม หย่อนไป หมายที่3นะครับ
โอเคครับมาต่อกันครับใช้เหยื่อตัวเดิมนะครับ <laughs> มันจะเย็นๆหน่อยนะครับ นี่ลูกปลามันลอยขึ้นมาหล่นข้างบน เอาเดี๋ยวซ้ำลงไปสิ เดี๋ยวจุ่มน้ำหน่อยครับ ฝืดมันฝืด เหยื่อหางห้อยเลยครับ สภาพเยินหมดเลย ก็เกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งแทนนะ อีกฝั่งหนึ่งเยินไปหมดแล้ว กลับมาดูข้างเรือปั่นนะครับ ตรงนี้เริ่มลมแรง ขยับขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ก็โล่งครับลมเข้า เดี๋ยวลองหย่อนดูตรงนี้มีปล่องนะครับ โอเคครับมาถึงคลองต้นว่าแล้วครับ เจอแค่ตัวเดียว เดี๋ยวมาดูหน้าท่อครับผม น้ำไม่ไหล เขาปิดน้ำมาแล้วครับ มาทำไม กัดครับกัดครับ โอ้โห โถ่ตัวเล็ก ปลาจะแรงนะ โอ้ตัวเล็กครับป๊อกป๊อกเลย นะ ป๊อกป๊อกเลย <laughs> ต่อกันครับตัวเมื่อกี้วัดปิวเลย <laughs> วัดแรงไว้ก่อนครับไม่เป็นไร เหยื่อตัวนี้เป็นกระดีเหมือนเดิมครับ ส่งลงไปใหม่
กัดครับ ช่อนครับ ตึกแน่นๆมาครับ ตัวที่3มาติดๆ สวยๆ นะครับผม ฮ่าฮ่า สวยๆครับ เขายังชั่วในไซส์นี้
ครับมาอีกหนึ่งครับตัวสวยๆครับ ตึกแน่นๆครับ ตัวที่3ตามมาติดๆครับผมเมื่อกี้วัดลูกมันขึ้นมาครับ แม่มันเลยโมโห ครับมาตามลูกมัน <laughs> โอเคครับผม
โอเคครับผมก็ ออกมาสำรวจหมายด้านหน้าต่อนะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าของหมาของครอบครัวนะครับน้ำแห้งแก๊กเลย นะครับ แห้งแก๊ก ลมแรงมากด้วยนะครับเลยว่าจะพอแค่นี้ เข้ากล้องเลย นะครับ แห้งมากนะครับตรง ขนาดปากท่อน้ำแค่ศอกเดียวนะครับ ก็เลยว่า จะพอแค่นี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวไปดูปลารวมกันครับผม ปลารวม3แต้มครับ นี่มีพี่บิ๊กมาหน่อยก็ไม่บิ๊กมากครับแต่ว่าไซส์สวยอยู่ แล้วก็ ตัวเล็กๆ2นะครับ โอ้ย เปียกเลย
ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ ปีหน้าก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ